สวัสดีค่ะเพื่อน <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้พบนั่นใช่ค่ะอู้หูซึ่งวันนี้เรามาเล่นเกมซากุระ schoolsimulator ค่ะโอ้ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำ เด็กหมวกเหลืองนะคะ ตั้งชื่ออันนี้ให้เด็กหมวกเหลือง vs กับ ผีท่อระบายน้ำกันนะคุณเพราะว่าอันนี้มันเกิดขึ้นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน เราลองไปที่ตอนกลางวันสิ งั้นลองเป็นผีโรงเรียนดูสิ ถ้าผีโรงเรียนไม่ได้ก็ค่อยเป็นผีท่อระบายน้ำคน ปลืบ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  ชึบอันนี้ชั้นสอง ชั้นสาม ข้างบนนี้คืออะไร เข้าใจแล้วอันนี้ชั้นสองแล้วถูกต้อง มีห้องดนตรี ห้องศิลปะ ทุกคน นี่เข้าไปไม่ได้ อันนี้ลองดูสิ เฮ้ย ไม่รู้จะทำไงต่อดีแล้วแค่นี้แหละ งั้นขอเป็นผีท่อระบายน้ำแล้วกัน ผีท่อระบายน้ำ ท่อระบายน้ำ ผีท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำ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  ท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำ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 แป๊บนึงคน โอเค เอล วเอเอ วเอเอเอ ไม่มีอะไรทำแล้วก็ร้องเพลงไปก่อนนะคน เฮ้ยที่นี่นั่นเหรอ ที่มีผีขึ้นชื่อว่าผีท่อระบายน้ำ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  ไม่ไหวนะ โอ้ยตำรวจตำรวจตำรวจมาได้ไง คนตำรวจมา อ๋อเราจำได้แล้วก่อนที่จะอัดคลิปเราไปต่อยนักเลงคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ไปฟ้องตำรวจ เฮ้ย เดี๋ยวเราออกแล้วเข้าใหม่กันนะคนเพื่อไม่ให้ตำรวจทำเราโอเค เรากลับมาเป็นเด็กนี้นะแล้วเราก็จะพูดใหม่โอเค นับเลย โอเคแน่นอนทุกคนแล้วเราก็จะพูดว่า นี่มันคืออะไรได้ข่าวว่าที่นี่มีผีห้องระบายน้ำที่จะคอยกำจัดเราเมื่อเราอยู่ใกล้ด้วยโอ้ my god น่ากลัวจริงๆ เดี๋ยวเราเข้าไปต่อยกันเถอะ เราก็ต่อยเป็นนะ ไม่ใช่ว่าต่อยไม่เป็นอย่า ฮึ จ้าจ้า จ้าโอ้ เด็กต่อยเก่งมากเว้ย ที่จริงโตแล้วนะแต่ปรับให้เป็นเด็ก ฮึ โอเค เราก็จะวิ่งเข้าไปเลยทุกคน เด็กวิ่งสุดชีวิต เจอแล้วเราต้องใช้อันนี้นะทุกคน ต้องเรียกร้องความสนใจหน่อย เรียกร้องความสนใจแล้วเด็กก็ปลุกอะไรมาได้สักอันหนึ่ง ปึ๊บ เราจะให้นี่ก่อนเราจะต่อยให้นี่กันไม่ได้ ซึ่งเด็กไม่มีอาวุธก็ต้องทำยังไง ก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะต่อยไปเถอะ หุยหุยเร่หุยอะหุยเร่หุยแป๊บนึงคน เฮ้ย Vs ด้วยแหละ อยู่ไหนกันหมดเนี่ยโอ้อยู่นี่เอง ฉันอยู่นี่มันจะไปไหน เหรอ วาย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  โห เลือดลดแค่นี้ทีเดียว เออย่า เออเออ เออเออเออฉันตุยโอ้ my god ฉันตุยฉันตุย เออ เราต้องจัดกำจัดผีท้องให้ได้ โอ้ยนะ อยู่หลังโรงเรียนซะด้วยก็คงน่าจะเหนื่อยน่าดู <gasps> ต้องเห็นใครไม่รู้อยู่ตรงนี้ เฮ้ย โอ้ my god ใครจะโดน ใครจะโดนอ่ะ ใครจะโดนใครจะโดนโดนโดน ใครจะโดนปาหนีบหัว ต้องมาลุ้นกัน อุ้ยคนนั้นยังนั่งไม่ได้ โอเค ตอนนี้อยู่ไหนกันแล้ว ตรงนี้เหรอ ไม่มีอะไรเลยอ๋อ หลังโรงเรียน ตรงนี้เหรอตรงนี้ตรงไหนอ่ะ อยู่ในโรงเรียน อ๋อไม่ใช่ อยู่นอกโรงเรียน ตรงนี้เหรอ คืออะไรอยู่ไหน ข้างในโรงเรียน อยู่ข้างในโรงเรียน เราก็เข้าไปทำอะไรที่ข้างในโรงเรียน ฮะถามก่อน มาสิ ฉันพร้อมแล้ว จ้าเหือกตัวแล้ว เฮ้ยนอ ตุยเหนียวตุยเหนียวเหนียวเหนียว เฮ้ย เราต้อง เพิ่มพลังเดอะฮะก่อน เพิ่มพลังที่นี่เลย แต่ที่นี่เขาไม่ค่อยช่วยอะไรเลยนะ เราแค่ ซื้อไปป้องกันตัวเอง แต่ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร แล้วก็มันตั้ง1,000 เยนเนี่ย เราต้องรีบไปต่อต้าน ดูเรา เฮ้ยมันมาแล้ว มา เฮ้ยช่วยอยู่นะช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ อย่างนี้ก็ตุ้งตุยอ่ะคุณ ดูแค่นี้รู้สึกแค่นี้ โห เก่งพอสมควรแหละ ไม่ช่วยอะไรเลย เฮ้ยน้อง หุยเลยหุยหุยเลยหุย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ yes เฮ้ย อาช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 าเหือก สุดท้ายก็ตุย มาเลย แต่แสบซ่ากับฉันมากเลยใช่ไหม ช้า อย่า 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 ตุยตรงนี้ก็ได้นะ อย่า เฮ้ย มา ช้า อย่า อย่าเอาไปตุย เอาไปตุย เฮ้ยน่าตุยแล้ว ชาเอ้ยเนี่ยอ๋อชาเออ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  ชา นะ เออเออยอชามาสิ ตัวก็เถอะก็มาสิ เด็กอย่างเราก็ไม่กลัว แต่มันแบบปุ๊บเนี้ยมันใช้อย่างเงี้ย ชาชา ชาชา เราใช้จะแพ็กช่วย เพราะว่าพวกนี้ ลุ่มแต่ฉัน ยอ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 บอมาสิมาสิ มาสิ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  ยอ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 ย มาสิมาสิเออ เออเออ เฮ้ย ช่วยได้นะ เออเออ เออเออเออ อ่าชา เออเออ มาสิ อืมอืมอืม อืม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  เออมาสิเออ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  มาสิแค่ฉันยืนตรงนี้เออเออเออ เออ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 ตุยสักนั้น เฮ้ยตุยอีกแล้ว มาสิเออชาฉันมีความ สามารถเออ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  เออเออ มาสิ ชาเออเออเออ ฮะชา เอ้ย เออเออชาปรีมาสิปรีอปัทยาจีโอบะยชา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  เฮ้ยนะ ตรงไหนใช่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 เออเออตัวสักไอ้เฮ้ย เกิดมาตั้งหลายรอบตุยเยอะมากเลย เออ เออเออเออ เออเออเออ อันนี้มันช่วยอยู่นะ เออ เนื่องจากมีความแข็งแกร่งอยู่ เออเออ เออ เออชะโย อืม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  เออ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  มาสิฉันจะเข้าไปต่อยไกล เฮ้ยเนาะเลือดเหลือแค่นิดเดียว แต่กับตัวเองตัวฉันอะ เออเออชะเออไปเถอะไปเถอะ ไปเถอะไปเถอะ เออยังมีแรงต่อต้านกับฉันอีก โอ้โห ลาตัวเองไปเลยซะงั้น แล้วใครบอกให้ไปต่อต้านกับฉัน ฉันเกิดได้ประพันรอบอย่า แม้ว่าฉันจะตุยแต่ฉันก็เกิดได้นะ ไม่ใช่เกิดไม่ได้อีอี โอเค จบคลิปได้แล้วสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดไฟนะคะ บ๊ายบาย เราเดินลงแล้วก็ขึ้นด้วย ลองสิ วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้ เดิน โอเค บาย